สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวช้างน้อยกันนี่ช้างน้อยแป้นๆช้างน้อยแป้นๆนี่เป็นช้างตัวเล็กนะครับ ซื้อมาราคาหนึ่งร้อยสิบบาท ใส่ถ่านสองก้อนนะครับ มีสวิตช์เปิดปิดตรงตรงนี้นะครับ สวิตช์เปิดปิดนี่เป็นไง น่ารักไหมล่ะ โฟกัสให้ดูชัดๆนะครับอ่าแล้วเราก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวสีเขียว อ่ะ หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ ราคา แกะให้ดูครับ อ่าแล้วเราก็จะเปิดให้ดูเป็นยังไง นี่แถมถ่านด้วย นี่โอ้น่ารักมาก เราวิ่งเลยดีกว่าไป วิ่ง วิ่งไป ซนนักมาก สีฟ้า เอาช้างตัวใหญ่ไปวิ่งเป็นเพื่อน ช้างใหญ่ เอาควาย โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย